สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกบิลมาพรหมญาณนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาดูกันนะว่าดวงเดือนกันยายนนะคะสำหรับคนที่เกิดวันทั้ง7นะคะตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะคะว่าดวงกันเดือนกันยายนของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะคะปิ่นอาจจะไม่ได้ค่อยมาลงคลิปสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าติดภารกิจดูดวงเยอะจริงๆนะคะต้องขออภัยจริงๆแต่ว่าหลังจากนี้ไปนะคะปิ่นก็จะจัดตารางเวลาให้ดีนะคะเพื่อที่จะนำคลิปเนี่ยนะคะมาลงให้กับทุกๆคนได้ดูนะคะเพื่อเป็นการกุศลด้วยเนาะแล้วก็ถ้าใครชอบนะคะก็รบกวนช่วยกดติดตามนะคะแล้วก็กดหัวใจนะคะแล้วกดแชร์นี้ออก กดแชร์คลิปนี้ออกไปนะคะเพื่อเป็นสะพานบุญร่วมกันนะคะไปรับฟังกันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ดวงของคุณในเดือนกันยายนนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะก็ก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะรบกวนกดติดตามนะคะกดไลค์กด Subscribe ก็กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะก็ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่หมอนะคะจะดูเรื่องทั่วไปกับเรื่องสุขภาพให้ก่อนนะคะโดยที่จะเปิดไพ่3ใบค่ะ ไพ่ใบที่1นะคะเทพบุตรยุติธรรม ไพ่ใบที่2นะคะเมขลากับรามสูรและไพ่ใบสุดท้ายนะคะท้าววิรุฬหก ขออนุญาตจัดไพ่ ถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการตัดสินใจของ คนที่เกิดวันเสาร์เลยนะคะดูเหมือนว่าในเดือนนี้เนี่ยคุณมีเรื่องที่คุณจะต้องตัดสินนะคะตัดสินใจเลือกระหว่าง2สิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่นะตอนนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยคุณมี choice หรือว่ามีตัวเลือกอยู่ในหัวแล้วนะคะแต่ยังไม่สามารถที่จะเลือกได้สักทีนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วขนาดนั้นทุกอย่างต้องใช้ความรอบคอบเป็นอย่างมากนะคะเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเกิดตัดสินใจผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยค่ะมันจะทำให้คุณเนี่ยค่ะรู้สึกผิดไปตลอดนะคะและอีกอย่างหนึ่งด้วย nature ของคนที่เกิดวันเสาร์แล้วเนี่ยไม่ใช่คนที่จะทำผีผามทำอะไรนะคะคือคุณจะค่อยๆเลือกค่อยๆตัดสินใจชั่งเหตุแล้วก็ผล ออกมาให้มันแบบยุติธรรมมากที่สุดคุณถึงจะสามารถที่จะเลือกได้นะคะในส่วนนั้นและในอีกเรื่องนึงตรงนี้เนี่ยนะคะมันมีความขัดแย้งภายในใจของตัวคุณเองค่ะสิ่งที่คุณอยากจะเลือกกับสิ่งที่ สมควรต้องเลือกนะคะด้วยเหตุและผลแล้วเนี่ยมันคัดค้านกันมันขัดแย้งกันมันเลยทำให้คุณแบบรู้สึกไม่สบายใจเป็นอย่างมากนะคะอีกในด้านหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะก็คือต้องบอกเลยว่าอาจจะมีภาวะที่ทำให้คุณรู้สึกเครียดมากพอสมควรนะคะเพราะว่ามันยังเลือกไม่ได้สักที และในอีกหนึ่งส่วนนะคะ ต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้เองเนี่ยนะคะ ภาวะในเรื่องของคนที่อยู่รอบตัวคุณน่ะ คนที่อยู่รายล้อมรอบตัวคุณน่ะ คือยังไม่สามารถที่จะไว้วางใจให้เขาอะทำอะไรแทนได้นะคะ หรืออาจจะต้องคอยแบบว่าคอยตามดูคอยสอดส่องพฤติกรรมกันอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะว่า ว่างเมื่อไหร่ หรือว่าคุณปล่อยปละละเลยเขาเมื่อไหร่แล้วก็เขาสามารถที่จะลุกขึ้นมาสร้างปัญหาให้คุณเนี่ยคอยได้ตามแก้ไขอยู่ตลอดเวลาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และในอีกแง่นึงนะคะ ตรงนี้เนี่ยค่ะ คุณอย่าเพิ่งหวังที่จะไปพึ่งพาใครเลยค่ะ เพราะในเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนของการที่ต้องสู้เพื่อตัวเอง ยืนหยัดเพื่อตัวเองโดยเฉพาะเลยนะคะ พึ่งพาคนอื่นไม่ค่อยได้ค่ะ มีแต่คุณเท่านั้นนะคะที่จะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ คุณเป็นที่พึ่งหลัก คุณเป็น ตัวหลักในเรื่องของการดำเนินกิจกรรมต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมันอาจจะเหนื่อยตัวคุณนะคะ แต่ขอให้คุณรู้ไว้เถอะว่าคุณสามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆเหล่านี้ไปได้ด้วยตัวของคุณเอง แม้มันจะเหนื่อยยากหน่อยนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะ มันจะมั่นคง มันจะประสบความสำเร็จ และคุณจะภูมิใจกับความสำเร็จตรงนั้นของคุณมาก เพราะคุณทำมันมาด้วยลำแข้งของตัวเองเพียงคนเดียวค่ะ ถ้าเป็นในเรื่องของ บริวารนะคะ ก็ต้องระมัดระวังอย่างที่เรื่องที่บอกไป นอกเหนือไปจากนี้แล้วเนี่ยนะคะ ขอให้คุณเนี่ยค่ะ ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจาของตัวเองเอาไว้ด้วยนะคะ เพราะมีเกณฑ์มากว่าคุณจะต้องมีการกระทบกระทั่งกับบริวารรอบตัว เพราะ ความคิดของคุณ แล้วก็คำพูดที่มันแบบว่าผรุสวาทออกมา คือแบบประมาณว่าไม่ได้จะถามว่าไม่ได้ตั้งใจหรือเปล่า คือไม่ใช่ คุณตั้งใจ คุณตั้งใจที่จะพูดให้คนเนี่ยค่ะ รู้สึกแบบเจ็บปวดแสบร้อนกับสิ่งที่เขากระทำนะคะ เพราะว่าคุณน่ะมีเจตนาว่าอยากจะให้เขารู้สึกเจ็บปวดอย่างที่คุณได้รับด้วยเช่นเดียวกัน คือมันเป็นความรู้สึกแบบเหมือนอยากเอาคืนน่ะ แต่ทีเนี้ยมันเลยกลับกลายเป็นว่ามันทำให้สถานการณ์ต่างๆเนี่ยค่ะ เริ่มแบบว่าแย่ลงไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็คือให้ระมัดระวังในเรื่องของวาทศิลป์ของตัวเองให้ดีค่ะ ควรใช้ให้เป็นประโยชน์มากกว่าที่จะไปทำร้ายจิตใจของใครนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ในช่วงเดือนนี้สำหรับบางคนแล้วเนี่ยค่ะ อาจจะมีเกณฑ์นะคะ ที่ต้องได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นการตัดสิน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ทรัพย์สินเอ่ยนะคะ หรือว่าเป็นเรื่องอะไรต่างๆที่อยู่รอบตัวคุณนะคะ ตรงนี้เนี่ยค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามันมีการแย่งกัน แย่งชิงกันเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่คุณน่ะแบบเป็นเจ้าของอะ แต่ว่าจะมีคนน่ะมาแย่งเอาไป ดังนั้นแล้วเนี่ยก็เลยจะต้องให้ตัวบทกฎหมายตรงเนี้ยเข้ามาทำหน้าที่นะคะ เพื่อที่จะให้แบบว่ารู้กันไปเลยว่าตรงส่วนเนี้ยมันควรจะเป็นของของใครกันแน่นะคะ คุณตั้งใจที่จะให้เป็นอย่างนั้น และคุณต้องการที่จะเอาชนะมันด้วยนะคะ แต่อย่างที่บอกนะคะว่าตรงนี้เนี่ยค่ะ ไม่มีใครที่จะสามารถช่วยคุณได้นะ นอกเหนือไปจากตัวคุณเอง ก็ขอให้ดำเนินอะไรใดๆก็ตามแต่เป็นไปด้วยความสุขุมรอบคอบและความละเอียดตามที่คุณเคยได้ทำมานะคะ และมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ เพียงแต่แค่ว่า เหนื่อยมากจริงๆค่ะอ่ะต่อไปนะคะจะเป็นในเรื่องของสุขภาพนะคะจาก3ใบนี้เหมือนเดิมนะคะ ในเรื่องของสุขภาพเอาจริงๆไม่ได้มีอะไรย่ำแย่นะคะแต่ว่าความเครียดที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์ในเดือนนี้ของคุณเนี่ยค่ะมันจะเป็นตัวที่จะไปแบบ กระทุ้งให้โรคภัยไข้เจ็บที่คุณเป็นอยู่อะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะที่ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของมดลูกเนื้องอกอะไรต่างๆที่อยู่ในมดลูกหรือว่าระบบสืบพันธุ์อะไรเงี้ยมันจะปะทุขึ้นมาแล้วมันจะแบบมีความรู้สึกว่าอาการมันแย่ลงกว่าเดิมเพราะนั้นแล้วเนี่ยค่ะอย่าวางใจนะคะให้รีบไปหาหมอโดยด่วนนะคะส่วนคุณผู้ชายเองนะคะก็จะมีปัญหาด้วยเรื่องของแบบเดียวกันเลยค่ะระบบสืบพันธุ์ความเครียดอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็ให้ไปดูด้วยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการ check up ร่างกายต่างๆนะคะว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อร้ายต่างๆหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บที่มันจะต้องใช้ระยะเวลานานในการรักษาเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะถ้าคุณรู้ไวมันก็จะสามารถที่จะรักษาตัวได้อย่างทันท่วงทีนะคะแต่ถ้าเกิดว่าปล่อยทิ้งไว้คือมันก็อาจจะเป็นอะไรที่มันร้ายแรงแล้วก็ติดเนื้อติดตัวคุณไปอีกนานค่ะอ่ะโอเคต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของการงานกันค่ะ สองใบ ไพ่ใบที่1นะคะพระแม่นางกวัก พระแม่อุมาและ พระนางสีดาโอ้โหมีแต่ ไพ่ผู้หญิงขึ้นทั้งนั้นเลยนะคะแสดงว่าเป็นแบบ working woman นะคะคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะพลังงานชัดเจนมากว่าต้องเป็นผู้หญิงอะกว่าแบบ 80% แน่นอนนะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ การงานของคุณเอาเป็นว่าอันดับแรกเลยนะคะในช่วงนี้นะคือก็จะมีการแบบว่าทำงานอยู่ที่บ้านเยอะอยู่สักหน่อยนะคะ ใครก็ตามแต่นะคะที่ทำงานประจำเนาะก็อาจจะต้องแบบว่าหอบข้าวหอบของนะคะเขาไปทำที่บ้านเนื่องด้วยสถานการณ์อะไรบางอย่างเนี่ยแหละที่ทำให้คุณแบบจะต้อง work from home สักระยะหนึ่งนะคะซึ่งเอาจริงๆมันถูกใจคุณนะเพราะว่าคุณชอบพอสมควรแหละไม่ต้องไปแบบว่ายุ่งวุ่นวายกับที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่แค่ปัญหาบางอย่างอะที่มันเกิดขึ้นปุ๊บคุณไม่สามารถที่จะรีโมทสั่งการทำอยู่ที่บ้านของคุณเองได้คุณก็ต้องออกเดินทางนะคะขนข้าวขนของกลับไปที่ทำงานใหม่เพื่อที่จะไปแบบสั่งการอยู่ที่หน้างานเพราะตัวคุณเองเนี่ยค่ะเป็นแบบผู้นำอะคือไม่ใช่แบบว่าพูดตามหรือว่าสักแต่ว่าสั่งเพียงอย่างเดียวค่ะคุณจะเข้าไปดูสถานการณ์ที่หน้างานด้วยว่ามันเป็นไปตามที่คุณสั่งเอาไว้ไหมทุกอย่างเรียบร้อยดีหรือเปล่าคุณจะเป็นคนแบบว่าไปกุมบังเหียนแล้วคอยสั่งการอะไรพวกเนี้ย ด้วยความแบบ ปัญหาหรือว่าอุปสรรคต่างๆที่มันอยู่ตรงหน้าตรงนี้เนี่ยค่ะคนที่อยู่หน้างานไม่อาจที่จะแก้ไขได้ยกเว้นต้องรอคำสั่งจากคุณหรือว่ารอคุณไปดูหรือว่ารอคุณให้ไปตัดสินใจว่าสิ่งที่พวกเขาทำตามที่คุณบอกแล้วเนี่ยมันเป็นไปตามที่คุณต้องการไหมคุณชอบหรือเปล่ามันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ก็ต้องแบบ ไปไปมามาเหนื่อยหน่อยนะคะแต่ใดๆคือทุกอย่างจะประสบความสำเร็จ คุณจะสามารถควบคุมสถานการณ์ต่างๆไว้ได้คุณสามารถควบคุมคนควบคุมปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดีค่ะแต่มันเหนื่อยคุณน่ะมันทำให้คุณต้องแบบว่ามานั่งเครียดคิดทำอะไรอยู่เพียงคนเดียวอะค่ะคือแบบมีแต่ไพ่ผู้หญิงขึ้นนะไม่มีไพ่ผู้ชายขึ้นเลยอย่างที่บอกไปนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยค่ะคือแบบจริงๆคุณเป็นผู้หญิงเหนือโลกอะสามารถทำอะไรได้ หลายอย่างมากนะคะคือแบบ เป็นแม่บ้านก็ได้เป็นผู้นำก็ได้อะไรทำนองนี้นะคะส่วนคนที่เป็นผู้ชายที่เข้ามาดูเนี่ยนะคะก็อาจจะมีแบบภาวะของความเป็นผู้นำที่ค่อนข้างจะสูงแล้วก็ทำงานในลักษณะที่บอกไปตรงนี้นะคะแล้วก็หนีไม่พ้นในเรื่องของความเครียดวิตกจริตคิดมากจริงๆค่ะก็คือแบบมันเหมือนกับว่ามีเพียงคุณเท่านั้นที่สามารถทำได้ คือแบบคนอื่นก็ทำไม่ได้อย่างคุณเงี้ยมันเลยกลายเป็นว่าหน้าที่ต่างๆตรงเนี้ยมันมาตกอยู่ที่คุณเพียงคนเดียวคุณเลยต้องแก้คิด แบบเพียงลำพังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วที่สำคัญนะคะตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่ อันนี้ด้วยอ่ะ มีความคิดไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาอ่ะมีแนวคิดใหม่ๆอ่ะเข้ามาแบบเอามา adapt ใช้กับการทำงานของคุณได้เป็นอย่างดีอ่ะซึ่งเอาจริงๆนะคุณเป็นผู้หัวปฏิวัติอ่ะ <laughs> คือคิดไม่เหมือนใครอ่ะแต่ว่าเอาจริงๆ การงานมาประสบความสำเร็จได้ เพราะคุณเลยนะ และที่สำคัญนะคือคุณน่ะมีความอดทนสูงมากด้วยแล้วก็มีความละเอียดละออรอบคอบเหมือนอย่างแบบที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะมีอ่ะคือแบบ นอกเหนือไปจากดุดันแล้วก็กล้าได้กล้าเสียแล้วอ่ะคุณยังมีความละเอียดรอบคอบอยู่ในตัวด้วยมันเหมือนกับว่าอ่ะมันครบเครื่องอ่ะมันครบเครื่องจริงๆนะคะ ในอีกแง่นึงนะคะสำหรับคนที่ ประกอบธุรกิจส่วนตัวกันแล้วกันนะคะพ่อค้าแม่ขายหรือว่าทำแบบการค้าการพาณิชย์ใดๆนะคะต้องบอกเลยว่าคุณช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงของการทำยอดค่ะเพราะแม่นางกวักเกิดนะคะเพราะแม่นางกวักอยู่ตรงหน้าเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เลยอยากจะบอกว่าการค้าการขายในช่วงนี้เนี่ยนะคะก็จะมีดีขึ้นนะคะมียอดออเดอร์เข้ามามากมายถล่มทลายนะคะก็ขอให้คุณก็แสดงความยินดีไว้ก่อนเลยแล้วกันนะคะแต่ทีนี้เนี่ยค่ะในส่วนหนึ่งคุณจะต้องแบบว่าคิดในเรื่องของการที่จะทำการตลาดยังไงให้มันแตกต่างแล้วก็โดดเด่นจากผู้คนนะคะจากคนอื่นจากร้านอื่นอะไรพวกนี้เนี่ยคุณมาทางนี้แหละคือแบบอะไรที่แปลกๆอะไรที่เป็นแบบว่า สิ่งใหม่ๆอะไรเงี้ยคือมันเหมาะกับคุณเลยจริงๆนะคะแล้วก็จะเป็นไปได้ดีนะคะกับคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้หญิงอะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสวยความงามอะไรก็ตามแต่ที่ต้องใช้ความประณีตอะไรก็ตามแต่ที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคลินิกเสริมความงามต่างๆนะคะหรือการทำเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ขนม อยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่างานแม่บ้านหรืออะไรประมาณนี้นะคะคือทั้งหมดเนี้ยจะไปได้สวยแล้วก็แบบ work มากนะคะสำหรับคนที่ทำงานในลักษณะแบบนี้ค่ะอ๋อรวมไปถึงพวกทำอาหารอยู่ที่บ้านแล้วก็แบบส่ง LINE MAN ส่ง Grab อะไรพวกนี้นะคะแล้วก็รวมไปจนถึงคนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของซักอบรีดเนี่ยคือไปได้สวยมากๆปังมากๆเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะให้การงานของคุณมันปังมากขึ้นคุณขา พระแม่นางกวักที่อยู่ในบ้านทำความสะอาดท่านสักนิดนึงค่ะเนาะแล้วก็แบบจัดหิ้งให้ท่านนิดนึงนะคะโดยบริเวณโดยรอบของท่านเนี่ยค่ะควรที่จะเอาท่านเอามาใส่พานสักนิดนึงนะคะตรงพานเนี่ยอาจจะแบบว่ากรุด้วย ผ้ากำมะหยี่สีแดงนะคะแล้วก็เปลี่ยนน้ำถวายให้ท่านสักนิดนึงนะคะแล้วก็ถวายในเรื่องของแบบพวก ของกินขนมต่างๆให้ท่านถวายน้ำถวายของกินขนมอะไรพวกนี้เนี่ยค่ะคือคุณต้องดูแลท่านสักนิดนึงนะแล้วก็ ท่านจะช่วยกวักเงินกวักทองแล้วก็กวักงานเนี่ยค่ะเข้ามาหาคุณแบบไม่คาดแบบเขาเรียกว่าไงอะไม่ขาดสายไม่ขาดมือเลยจริงๆค่ะคุณขอให้ต่อจากนี้ไปคุณเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมเลยก็แล้วกันว่างานของคุณมันจะยุ่งมากแต่ทีนี้ในส่วนหนึ่งนะคะคุณต้องลดความเสี่ยงความกล้าได้กล้าเสียในเรื่องของการลงทุนเพิ่มความแบบ คือแบบ เสี่ยงทำอะไรไปสักอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการงานแล้วอะ คุณต้องทำใจยอมรับกับความเสี่ยงที่จะได้รับกลับมาด้วยนะ เพราะฉะนั้นแล้ว อย่าเสี่ยงเยอะ <laughs> เป็นลักษณะประมาณนี้กล้าได้กล้าเสียมันมีความเสี่ยงสูงอะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณแบบตัดสินใจทำไปแล้วอะค่ะ คุณอย่ามานั่งเสียใจภายหลังหรือว่ามานั่งเครียดภายหลังนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยดูในเรื่องของความเป็นไปได้นิดนึงนะคะถ้าคุณตัดสินใจไปแล้วขอให้คุณเดินหน้าลุยเต็มที่ไปเลยค่ะไม่ต้องแบบมานั่งกังวลว่าแบบเอ้ยมันจะประสบความสำเร็จดีมันจะประสบความสำเร็จไหมนะไม่น่าเลยว่างูนี่งั้นคือถ้าคุณตัดสินใจทำไปแล้วทำไปเลยค่ะแต่ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของอะไรก็ตามแต่ที่มันอันตรายอะ ยกตัวอย่างเช่นนะแบบคุณลงทุนไป 10,000 อะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณได้ผลกำไรตอบกลับมาแบบเป็น 20,000 อะไรเงี้ยโอเคฉันลงเพิ่มเป็น 100,000 ไปเลยอันเนี้ยคือมันเสี่ยงเกินไปอะคุณเพราะนั้นแล้วมันต้องค่อยเป็นค่อยไปค่ะดูจังหวะจะโคนให้ดีอย่าเพิ่งมองเห็นแต่แค่ว่าแบบมันได้ผลกำไรที่ดีมันอาจจะดีในเดือนนี้แต่เดือนหน้าอาจจะไม่ดีเพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องวางแผนในเรื่องของการแบบว่าจัดแจง เงินกลุ่มก้อนต่างๆนะคะ ว่าเงินตรงนี้เอาไว้สำหรับแบ่งไว้สำหรับลงทุน เงินตรงก้อนนี้สำหรับเอาไว้เป็นกำไรให้กับตัวเอง เป็นเงินเดือนให้ตัวเอง เงินเดือนให้คนนั้นคนนี้ แล้วก็เอาไว้สำหรับฉุกเฉิน คุณต้องแบ่งแบบนี้ค่ะ ไม่งั้นแล้วคุณจะมานั่งเครียดวิตกจริตคิดมากเอาในภายหลังว่าไม่น่าเลย ไม่น่าแบบเอาเงินทั้งหมดไปทุ่มลงกับตรงนั้นเลย อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเงินค่ะอ่ะต่อไปการงานค่ะ ขอโทษค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปดูในเรื่องของการเงินกันค่ะ พระพรหมฤาษี ไกรทองปราบชลวัน และเทพบุตรยุติธรรม ขออีกใบหนึ่งแล้วกันนะคะ พระรามแผงสอนนะคะ ขออีกใบหนึ่งค่ะ พระนางสุพรรณมัจฉา มันเป็นเดือนของคุณที่แบบว่าจะต้องเนี่ยมีความลังเลใจไม่กล้าตัดสินใจงูนงี้งั่นอะไรอย่างเงี้ย มันก็เนี่ยแหละค่ะไพ่มันเลยต้องแบบเปิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อันนี้คือมากสุดแล้วนะ5ใบนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ การเงินของคุณเนี่ยก็คือ ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่นะ คือแบบว่าถ้าเกิดว่าคุณขาดเหลืออะไรพวกนี้เนี่ยค่ะ คุณก็จะได้รับการช่วยเหลือ และในขณะเดียวกันเองเนี่ยค่ะ คุณเองก็เอาเงินของตัวเองเนี่ยค่ะ ไปให้การช่วยเหลือสำหรับคนอื่นด้วย คือเนี่ยคือช่องทางการเสียเงินของคุณ คือเห็นเขาเดือดร้อนมา ใจอ่อน รู้สึกแบบ ไม่ได้ละ ต้องช่วยเขาซะหน่อย ช่วยเขาหน่อยนะ อะไรอย่างเงี้ย เขาจะได้แบบว่ารอดพ้นจากสถานการณ์ตรงนี้ แต่ไม่ได้ดูตัวเองเลยว่าตัวเองก็ แทบจะเอาตัวไม่รอดเหมือนกันนะคะ แต่ว่ายังไงเสียคือคุณมีความแบบจิตใจที่ประเสริฐอะค่ะ จิตใจที่แบบว่าเป็นคนโอบอ้อมอารีอะ คุณเลยให้เขาไปโดยที่คุณไว้เนื้อเชื่อใจเขามากนะคะ แต่สุดท้ายแล้วคืออะไร กลายเป็นว่า ต้องมานั่งทะเลาะกับตัวเอง เอาไงดีล่ะ เงินก้อนนั้นเนี่ยที่คุณให้เขายืมไปเนี่ย คือมันเป็นเงินก้อนที่คุณจะเอาไว้สำหรับไปทำอย่างอื่นเพิ่มเติมสำหรับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเอาไปดูแลเลี้ยงดูคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือคนในครอบครัว แต่ทีนี้เนี่ยกลับกลายเป็นว่า เงินที่ให้ไปเนี่ยค่ะ อาจจะไม่ได้คืนมาในช่วงเวลาอันใกล้นี้นะคะ มันเลยสุดท้ายแล้วเนี่ย มันนานมากเสียจนแบบว่าเฮ้ยมันรอต่อไปไม่ได้แล้วอะค่ะ คุณเลยคิดที่จะจัดการคนเหล่านั้นเนี่ยค่ะ ที่ยืมไปแล้วไม่คืนอะไรพวกเนี้ย หรือว่าแบบ โกงเงินคุณไปอะไรพวกเนี้ย ด้วยวิธีการทางด้านการกฎหมายตุลาการต่างๆนะคะ ซึ่งคุณเองเนี่ยคิดอยู่นานพอสมควรนะ ว่าจะใช้ไม้นี้ดีไหม ไม่ใช่ว่าไม่คิด เพราะว่าตัวคุณเองเห็นอกเห็นใจคนอื่นเป็นอย่างมากนะคะ แต่เงินของเรา มันจะเอาไปแบบว่าถูกเผาผลาญแล้วก็ไม่ได้คืนมาแบบนี้มันก็ไม่ได้รู้สึกไม่ยุติธรรมนั่นคือสิ่งที่คุณคิดนะคะคุณก็เลยจะใช้ทางด้านการกฎหมายตรงนี้เนี่ยค่ะมาจัดการคนเหล่านี้ที่ไม่ยอมแบบว่า เอาเงินมาให้ คืนให้กับคุณนะคะซึ่งมีความหมายมั่นตั้งใจมากๆนะคะว่าอ่ะโอเคฉันฟันธงแล้วฉันตัดสินใจแล้วล่ะว่าฉันจะต้องแบบว่าเอาเงินก้อนนี้กลับมาให้ได้อะไรประมาณนี้นะคะก็เลยแบบเดินหน้าเต็มที่ในทางด้านกฎหมายนะคะและสำหรับบางคนเนี่ยนะคะก็คือมีความมุ่งมั่นตั้งใจเป็นอย่างมากนะคะในการที่จะ นำเงินก้อนนี้ตรงนี้เนี่ยค่ะเอาไปลงทุนทำอะไรบางอย่างนะคะที่คุณมองเห็นแล้วล่ะว่ามันชัดเจนนะคะแล้วก็คุณเองเนี่ยค่ะก็มีดวงทางด้านการเงิน ในเรื่องของการแบบลงทุนทำธุรกิจการงานการค้าอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากพอสมควรเพียงแต่แค่ว่ามันเข้ามาเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยค่ะคุณไม่อาจที่จะจัดการในเรื่องของการเงินตรงนี้ได้นะคะก็มีเรื่องที่จะต้องแบบเอาไปใช้อะซึ่งใช้เกี่ยวกับอะไรใช้เกี่ยวกับเรื่องของการความสวยความงามความฟุ่มเฟือยในตัวของคุณเองแล้วก็รวมไปจนถึงนำไปเลี้ยงดูครอบครัวโดยเฉพาะคนที่เป็นแม่หรือว่าคนที่เป็นพี่สาวของคุณเองนะคะมันเลยทำให้เงินของคุณในเดือนนี้เนี่ยมันมีทั้งเข้ามาแล้วก็ออกไปและไอ้ที่เคยแบบออกไปเนี่ยยังไม่เข้ามาคุณเลยจำเป็นที่จะต้องดำเนินการทางด้านการกฎหมายเพิ่มเติมด้วยเช่นเดียวกันค่ะอ่ะโอเคต่อไปนะคะเราจะมาดูในเรื่องของความรักกันค่ะ เทพจันทร์ ท้าววิรุฬหก และพระวิษณุกรรม สำหรับคนโสดก่อนกันแล้วกันนะคะต้องบอกเลยในช่วงนี้คุณน่ะจะเป็น อะไรที่แบบว่ามีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากๆนะคะรวมไปจนถึงเพศเดียวกันด้วยซ้ำไปนะคะคือมีแต่คนแบบว่าเข้ามาแจกขนมจีบให้กับคุณเยอะแยะมากมายเลยค่ะเพียงแต่แค่ว่าคุณน่ะจะมีความสับสนในเรื่องของการเลือกคู่ครองเป็นอย่างมากเลยค่ะเพราะว่าสเปคสูงแล้วก็มีความแบบแปรปรวนเดี๋ยวแบบอันนี้ดีไหมนะคนนั้นดีหรือเปล่าอะไรแบบนี้คือจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจนแบบไม่รู้ว่าสรุปแล้วคือจะเอาใครดีนะคะและใดๆก็ตามแต่นะตัวคุณเองเอาจริงๆอะไม่ได้แบบว่า เห็นความสำคัญในเรื่องของความรักมากซะจนขนาดนั้นน่ะคือเอาจริงๆเรื่องรักอะเป็นเรื่องที่2รองจากเรื่องงานของคุณด้วยซ้ำไปเพราะดูเหมือนว่าตัวคุณเองเนี่ยค่ะเห็นความสำคัญในเรื่องของแบบการงานการเงินมากกว่าอะไรทำนองนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยตัวคุณเองก็อาจจะมีความแบบว่าไม่ไว้ใจกับใครก็ตามแต่ที่จะเข้ามานะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยคุณก็เลยแบบว่าต้องขอดูนานๆสักนิดนึงนะคะ ซึ่งมันออกแนวแบบว่าสวยเลือกได้อะไรทำนองนี้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็มีอุดมคติในเรื่องของความรักให้กับตัวเองค่อนข้างที่จะสูงมาเลยทำให้คุณเกิดความสับสนในเรื่องของการเลือกคู่หรือว่าเลือกความรักในช่วงนี้เป็นอย่างมากนะคะสำหรับคนที่มีคู่ครองแล้วนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่า เหมือนแบบ ไม่ค่อยที่จะมีความหวานหรือว่ามีความโรแมนติกให้กับกันสักเท่าไหร่นะคะ ก็อันเนี้ย ต้องค่อยเป็นค่อยไปอะคือแบบคุณต้องรู้จักแบบว่าดูแลเอาใจใส่คู่ครองของตัวเองให้มากกว่านี้นะคะ เพราะดูเหมือนว่าคุณเองเนี่ยค่ะก็จะให้ความสำคัญกับการตั้งหลักปักฐานให้กับชีวิตของตัวเองโดยที่ละทิ้งคู่ครองหรือว่าความรู้สึกนึกคิดของเขาไปเลยอะมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยค่ะขอให้ค่อยๆคุยกันนะคะ แล้วก็อาจใช้เวลาอยู่ร่วมกันให้มากกว่านี้สักนิดนึงนะคะคือแบบเรื่องงานอะไรพวกนี้ก็เพลาๆไว้บ้างนะคะ เราก็ทำกันมาเยอะแล้ววันจันทร์ถึงวันศุกร์อะไรเงี้ยเสาร์อาทิตย์ก็ไปเที่ยวกับคู่ครองหรือว่าครอบครัวกันบ้างนะคะ เพื่อเติมความหวานให้แก่กันและกันนะคะ โอเค จบกันไปแล้วนะคะสำหรับดวงของคนที่เกิดวันเสาร์ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ ก่อนที่จะจากลากันไปนะคะ รบกวนกดติดตามนะคะ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นวิทยาทานร่วมกันนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าคลิปใหม่ของช่องกบิลมาพรหมญาณมาแล้วนะคะสำหรับวันนี้คงจะต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ